สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเป็น Scorpius Rex กันครับ พอดีเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ ซึ่งการที่จะได้อีตัวนี้ใน Jurassic Blocky หรือบล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละ
ถูกนะ
คือเราต้องทำการเก็บเงินให้ประมาณ 12,500 ถ้าหากไอ้ชัวร์ก็ประมาณ 20,000 ดีกว่าครับ แล้วต่อมาก็คือ เราต้องทำการ ฆ่าแบบก็เอาที่ชัวร์ก็คือแบบก็คือเล่นเป็น T-Rex ฆ่าตัวอื่นประมาณ3ก็คือโจมตีตัวอื่นให้ตายประมาณ30ตัว เล่นเป็นแรปเตอร์โจมตีตัวอื่นให้ตายประมาณ5ตัวแล้ว เล่นเป็นชาโดโจมตีตัวอื่นให้ตายประมาณ15ตัวถ้าหากแต่ผมก็งงอยู่
เอโก้
อีกอย่างหนึ่งทุกคนก็คือ เก็บปลาแมงป่องด้วยซึ่งก็เก็บหลายครั้งแล้วกันนะทุกคนเผื่อมันจะช่วยได้เยอะขึ้น
จริงแหละ
โอเคครับ แบบจนกว่าจะได้อะครับ โจมตีโจมตีไอ้ตัวนี้มันมีพิษด้วยนะทุกคน ซึ่งพิษของมันมีที่ทำให้ เลือดลด ถ้าผมจะตาย ตายแล้วเนี่ย ช่วยด้วยนะเพื่อนฉันจะตายแล้ว เลือดเนื้อก็นิดเดียว
แย่ละสิ
ฟูสกอตปิดเด็ก ซึ่งในหนังผมจะบอกนิดนึงก็คือมันมีความสามารถโหดอดก็คือมันมีพิษ โง่เกินไป นี่ก็เป็นข้อเสียและผมกำลังสั่งบนของเล่นมาด้วย นั่นแหละ ตั้ง กล้ามากเลยที่จะมาเดินทับข้า ลงมัน โดน โอเคทุกคนอย่าเพิ่งไม่ต้องสนใจนะครับเสียงอะไรก็ไม่รู้
คุณยอมรับที่อยู่
พี่ตัวอะไรปะ โคตรห้าวมาก อันนี้ภาษาอะไรอ่ะเออมันมิตรเป็นมิตรกันเป็นมิตร <laughs> ผมเป็นมิตรง่าย อย่านะเว้ย เออนี่มา โอเคเจอ อย่าเป็นมิจฉาชีพนะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย ฉันจะรู้ว่าเองกำลัง ตัดจาก โอเคทุกคนผมลืมอัด ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าอยู่ทำไมมัน4 นาที คอยาวอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ถูกกับคอยาว มันไอ้นั่นมาก เหมือนเอาอัปเดตเรื่อยๆ โอ้ที่ปะเองก็เหยียบไม่ถึง แต่ว่ามันเดินขึ้นมาได้ฮะ มันขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้ โอ้ย ไปทางไหนมันจะ โอ้ยคาโด มันเน่งนะ กระโดดก่อนละ อย่าโดนขาโดนอย่าแม้แต่จะคิดอย่าแม้แต่จะคิดอย่า เอาโดนไล่ ดูมวยก่อนนะ คอยาวตัวนี้เป็นคอยาวที่ห้าวมาก คอยาวก็ห้าวทุกตัวเนี่ยแหละ ได้ตบได้เลยต้องมีตัวรุมมาถึงจะตาย บางครั้งก็ต้องเอาแค่ตัวเดียวบางครั้ง หามีโอกาสบางครั้งใช้ตัวเดียวก็สู้ได้ มาคราวนี้ทำไมฟ้าแกลิมันมัด อย่านะอย่าอย่า อย่าฉันมีแรปเตอร์ เอ้ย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 มานี่ก็มามานี่ก็มามานี่ก็มามันมาเต็มไปหมดเลย ไอ้คาโนไอ้เป็ด ครับก่อน ยัง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ไปไอ้ต่อ ไอ้คาโนอะไรห้าวมาก แล้วก็ตายเพราะโดนกระทืบ แต่กลัวคอยาว คาโนก็เลยไปมัดยา ความสามารถของเองก็คือมันเกาะได้ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูมันปีนได้ มันปีนแบบเนี้ย แล้วจะหาไข่จากไหนเนี่ย จะได้ตัวฮิตเตอร์ยังไง ในจงถามคนนี้ I need egg ไฟ ต้องการไข่5ไข่ ต่อแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้จะต่อยังไงอะ ฟองมันเขียนยังไงอะไข่นับเป็นฟองเนี่ยยังไม่รู้เลย โอเคตอนนี้กีก้ากำลังไล่กินทีเล็กไอ้สไปโนนี่หว่าพูดทีเล็กอะไรเนี่ย แล้วตอนนี้ผมก็จะไปล่าแพะ SCORPIOS REX นี่เท่าที่ผมดูมาใน Jurassic Park ไม่มีท่ากัดเลย จะมีแค่ท่าตบ เตะแล้วก็ฟาดหาง แต่ว่าจะไม่ผิดนะแต่ละท่ามันจะมีพิษทั้งนั้นเลย ก็ไม่รู้มันทำไมเล็บเอฟมันต้องมีพิษแล้วเวลามันเตะมันต้องมีพิษ แต่ให้ผมนึกอึกหน้านี้ผมคิดเล่นๆคือมัน เอาหนามพิษไป แช่ตรงเล็บไม่เท้าแล้วก็เท้ามัน ผมคิดแบบนั้นอะ ดูนี่ว่ามีตัวไหนอีนั่นอยู่ ระหว่างนี้
เขามีแต่สเกตัว
เออก็กระโดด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 
น่าจะยาก
เกมนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมว่าเขาน่าจะแก้หน่อยก็คือเวลาเรากดวิ่งเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้วิ่ง มันจะแบบเริ่มเป็นมาก็ลดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าหากเขาแก้ให้แบบ ยังไม่วิ่งในตอนนั้นน่ะจะเป็นยังไงแบบ ตอนที่เขาแบบ กดวิ่งอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้เดินเคลื่อนที่ก็คือมันยังไม่ได้เคลื่อนที่อ่ะ stamina น่าจะไม่ลดนะ แบบนั้นน่าจะดีเหมือนกันนะทุกคน
มันดีว่ะโอ้ไม่ใจเลยว่ะนี่ ทำไมไอ้นี่ตายอ่ะไอ้
โอมไอตัวนี้ไม่น่าเข้าใจแฮะถ้าหากมันเป็นตัวเดียวกันที่ผมฆ่ามันต้องเอาผมให้สุดเลย ก็คือจะฆ่าผมนี่แหละ ติ๊กตัวอะไรปะ เอาไปก่อนเลย ยอมให้คนอื่นเอาไปก็ได้
ดีว่ะ เอาเหี้ยขึ้นมาอีก ใต้น้ำ เนี่ยมันเลื่อนแล้วนะมันเลื่อนแล้วนะ
โอเคทุกคนอีกสักพักหนึ่งผมจะปิดคลิปแล้วนะทุกคนนอกจากไม่ค่อยมีอะไรทำ แต่ว่าเนี่ยผมเห็นว่าจะมีตัวใหม่ๆมาซึ่งอินโดมินัสและอินโดแรปเตอร์จะกลับมา คือในตอนนั้นมันยังไม่ได้นับเป็นไฮบริดพอไฮบริดมา Scorpius Rex ก็มาเป็นตัวแรก เพราะว่าอินโดแรปเตอร์กับอินโดมินัสเขาก็เอาออกดูเหมือนว่าเขาน่าจะเอาไปทำเป็นพวกไฮบริดต่อมา แต่ผมเห็นในตัวอย่างนะก็คือ แบบผมเห็นว่าแบบเมื่อผมดูช่องหนึ่งมา
เชื่อว่ะไทเกอร์
มันเป็นท่า Indominus Rex อะ ควร ก็คือมันคำรามก่อนแล้วควร
ไม่ได้ชนพี่ไม่ได้ชนใคร
อย่างหนัก ควรหนักหน่วงแบบควรแบบโอล่าโอล่าเหมือนต่อยอะคือว่าแบบเหมือนต่อยแบบโอล่าในโจโจ้อะทุกคน แบบควรแต่เป็นการควรควรยังควรแบบยังรัวเลย
เรานี่
แล้วก็
แรงมาก
เอาตามด้วยการจับแล้วจับกดแล้วก็กัด
กินแรมอีก
ส่วนอาโลก็เหมือนจะมีท่าใหม่ ก็คือแบบต่อมาก็จะทำไอ้นั่นให้มันมาคือผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ Scorpius Rex มันจะมีท่าอะไรใหม่หรือเปล่า ผมก็เอาไปถามเขาดูเขาก็ยังไม่ได้ตอบอะไรมาก
มันจะ
แต่เขากดใจแล้วก็ให้ไรนะ
เอาแล้วว่า
มันต้องตายอย่างเดียวพี่
งั้นขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง
เอาแล้วว่า
ว่าใครก็ไม่รู้
ไอตัวข้างหน้าโคตรฉลาดเลย
นี่ครับทุกคน ก็คือให้เป็น Velociraptor แล้วก็ไปฆ่าตัวอื่น5ตัว
ดูแบบชน
เก็บปลาแมงป่องให้ได้1ตัว ก็ง่ายๆก็คือเก็บจนกว่าอาจจะซื้อ
โอเคหายแล้ว
แบบ Scorpius Rex ได้อะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็เก็บต่อ เพราะมันอาจจะมี bug อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ทุกคน ก็คือเก็บจนกว่าจะได้ครับ
เลยตามคอนเซ็ปต์
ส่วน T-Rex อะก็คือถ้าหากให้ชัวร์นะก็คือไปฆ่า
ยอดนักล่า
T-Rex 30ตัว ไม่ก็เล่นเป็น T-Rex ไปฆ่าตัวอื่น30ตัว แต่ผมว่าน่าจะเป็น ไป เล่นเป็นจูริก T-Rex ฆ่าตัวอื่น30ตัว เพราะว่า
นอนไม่งั้น
ก็บอกไงครับ แล้วก็เล่นเป็นคาโน่ไปฆ่าตัวอื่น15ตัว
เราจะ
แล้วก็ต้องเก็บ
สมกับเป็นยามครับ
เงิน ที่เขาเรียกว่า Dino Coin ประมาณ 12,500 Dino Coin
เข้าจึงเดียว
ก็จะได้มาแล้วครับ
ไปแล้วแหละ
Scorpius Rex
ไปไล่ยุงอะ
โอเคทุกคน bye bye นะครับ bye